กระบะตอนเดียวโฟวินกับ 3 ค่ายยักษ์ใหญ่ที่ใครๆก็อยากเป็นเจ้าของต้องที่นี่ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ สวัสดีค่ะน้องเอศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะวันนี้น้องเอมาพร้อมกับกระบะตอนเดียวโฟวินถึง3รุ่นด้วยกันนะคะ3แบบ3สไตล์ที่คุณไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ซึ่ง3แบรนด์นี้บอกเลยว่าเป็นรถที่ติดหูคนไทยมายาวนานนะคะและก็ในส่วนของราคาก็ไม่เคยตกอีกด้วยมาพร้อมกับนะคะของแต่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Isuzu D-Max นะคะหรือเป็น Revo หรือว่า Triton นะคะทุกคันจะมีข้อดีของตัวเองหมดเลยอยู่ที่ใจรักนะคะฝันใจคันไหนก็เลือกคันนั้นได้เลยวันนี้จัดเต็มให้ดูในส่วนของแต่ละคันกันไปเลยนะคะมาที่คันแรกของเราเลยนะคะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 คันนี้เป็นปี 2018 นะคะราคาอยู่เพียงนะคะ 498,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานนะคะน้องเอจัดมาให้ในส่วนของ ล้อใหม่แล้วก็บันไดด้านข้างนะคะแล้วก็กันชนท้ายนะคะซึ่งคันนี้น้องเอจัดมาให้ในส่วนของล้อแม็กลายลูกโม่นะคะยางเป็นยางแม็กซิสปีใหม่ปี 2021 เลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับดอกยางหนาๆนะคะแล้วก็ในส่วนของขอบล้อนะคะก็จะเป็น P265 นะคะทับ70 R16 นะคะขอบ 16 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาซูมใต้ซุ้มล้อกันบ้างนะคะว่านะคะน็อตทุกตัวจะสวยงามขนาดไหนนะคะบอกได้เลยว่าสวยกริบนะคะไม่มีรอยแกะเลยสักตัวหนึ่งนะคะคุณจะได้รถสวยเกรด A อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวตามน้องเอมาดูภายในกันค่ะ เปิดมาเลยก็นะคะในส่วนของบันไดข้างออฟโรดเราก็มีให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของภายในก็จะเป็นเบาะหนังไวนิลนะคะสภาพ 90% เลยทีเดียวนะคะคันนี้บอกเลยว่านะคะใหม่มากๆแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด สำหรับขวัญใจออฟโรดนะคะสามารถปรับได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือขับ 4 นะคะปรับมือได้เลยนะคะ คันนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะคะมีตัววัดบูสต์เทอร์โบมาให้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญไมล์เพียง 43,589 กิโลเท่านั้นนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะก็สามารถใช้งานได้นะคะตามมาตรฐานเลยไม่ว่าจะเป็น USB หรือ AUX นะคะใช้งานได้ปกติเลย และที่สำคัญนะคะน้องเอมาพร้อมกับกันชนท้ายออฟโรดนะคะมาพร้อมกับหูลากจูงนะคะเวลาที่รถติดลมนะคะนี่เลย มาดูแม็กไลเดอร์กันบ้างนะคะคันนี้มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์ใหม่นะคะและที่สำคัญบรรทุกได้เยอะเลยทีเดียวนะคะดูสภาพการใช้งานกันได้เลยนะคะแม็กไลเนอร์ไม่มีรอยช้ำนะคะตบกันให้เห็นเห็นกันไปเลย คันนี้นะคะช่วงล่างเดิมมาเลยนะคะจากโรงงานแต่งในส่วนของท่อมาให้นะคะ เดี๋ยวตามมาดูคันถัดไปกันเลยค่ะ เป็นคันนี้เลย Toyota Revo เครื่องยนต์ 2.8J ปี 2019 คันนี้นะคะ 559,000 บาท จัดมาให้เต็มในส่วนของของแต่งเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะสำหรับ Toyota นะคะบอกเลยว่านะคะเป็นรถแบรนด์หลักอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นรูปทรงต่างๆนะคะ ออกแบบมาได้มาตรฐานคนไทยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้ก็เป็นสีเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าดวงโตนะคะ แล้วก็ของแต่งอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของล้อแม็กซีดนะคะ ก็คันนี้บอกเลยว่าในส่วนของล้อก็ 30,000 กว่าอยู่แล้วนะคะล้ออย่างเดียวนะคะน้องเอจัดมาให้นะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ในส่วนของของแต่งนะคุณออกกับเรานะคะคุณคุ้มอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนราคา หรือว่าสภาพรถนะคะ ใหม่เหมือนป้ายแดงใช้งานน้อยๆ รับประกันด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมห้องโดยสารภายในคันนี้กันนะคะ จุดเด่นของคันนี้นะคะ ก็คือกุญแจรีโมทนะคะ นี่เลยนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ ตามมาภายในนะคะ ที่สำคัญนะคะคันนี้บอกเลยว่าไม่เพียงแค่ นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปสตาร์ทให้ดูนิดนึง รุ่นนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะคะ ก่อนสตาร์ท ไมล์ 25,575 กิโลนะคะ โอ้โห ใช้งานน้อยมากๆนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ก็สามารถต่อเข้ากับบลูทูธกับโทรศัพท์นะคะฟังสบายๆนะคะ ชิลๆตลอดทางได้เลย ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ จะเร่งเท่าไหร่ก็อัดกันไปเลยนะคะ เกียร์ 1 ถึงเกียร์ 6 เลือกเอาที่สบายใจเลยนะคะ ด้านในว่าใหม่แล้ว ด้านข้างยังใหม่กว่า บันไดข้างใหม่ ล้อใหม่ กันชนท้ายใหม่นะคะ อุปกรณ์ลากจูงนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ยังมาพร้อมกับไฟ LED ให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าไฮไลท์สุดๆสำหรับโฟวินของเรานะคะ แม็กไลเนอร์ใหม่นะคะ สภาพ 90% นะคะ ใช้งานน้อยมากๆนะคะ ใครได้ไปเนี่ยถือว่าโชคดีเลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปชมช่วงล่างกันบ้างดีกว่าค่ะ ก่อนนะคะ ที่ล็อกก็นะคะ แน่นนะคะ อ่ะใช้งานได้ดีนะคะ มามุดช่วงล่างกันเลยค่ะ นี่นะคะ ช่วงล่างนะคะ บอกได้เลยว่าใหม่มากๆนะคะ สภาพการใช้งานบอกเลยว่า 90% นะคะ ใครที่ได้ไปในส่วนของคันนี้นะคะ โชคดีมากๆนะคะ และวันนี้น้องเอยังมีอีกรุ่นหนึ่งที่อยากนำเสนอมากๆนะคะ ในส่วนของ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 GL นะคะ ปี 2018 นะคะ ราคาอยู่ที่ 539,000 บาทนะคะ คันนี้ออปชั่นมาเต็มนะคะสำหรับมิตซูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะคะ โปรเจคเตอร์นะคะ หรือว่ารูปทรงด้านหน้าที่หล่อดุดันนะคะ เห็นถึงรู้เลยว่าเป็นมิตซูบิชินะคะไททันนะคะอ่ะมาต่อในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ คันนี้ก็เป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ แต่เรามาดูในส่วนของซุ้มล้อกันบ้างนะคะ ซุ้มล้อก็จะใหม่นะคะ เดิมๆนะคะไม่มีรอยแกะรอยงัดใดๆทั้งสิ้นเหมือนเดิมนะคะเราคัดรถเกรด A มาให้ลูกค้าเท่านั้นนะคะเรามีทีมคัดรถมืออาชีพเพราะฉะนั้นรถทุกคันคุณมั่นใจได้เลยว่าจะได้รถเกรด A อย่างแน่นอนนะคะอ่ะมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะคันนี้นะคะห้องโดยสารก็กว้างขวางพอสมควรนะคะและที่สำคัญไมล์น้อยเหมือนกันเลยนะคะคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่นะคะ 33,418 กิโลเท่านั้นนะคะแล้วก็ถูกออกแบบมานะสวยงามทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนะคะหรือว่านะคะแอร์ต่างๆนะคะออกแบบมานะคะจัดโหมดเป็นระบบเลยนะคะและคันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะถูกแยกโซนออกมานะคะให้กว้างขวางนะคะแล้วก็มีที่วางแก้วนะคะอุปกรณ์ต่างๆครบเลยนะคะ และอีกหนึ่งจุดเด่นของไททันคันนี้นะคะนี่เลยนะคะในส่วนของหูรัดด้านข้างนะคะแล้วก็ด้านในมีให้นะคะแต่ที่แปลกออกมาก็คือรุ่นนี้นะคะ หูรัดด้านข้างนะคะออกแบบมาเรียกได้ว่าคงทนและแข็งแรงนะคะสำหรับใครที่เทิร์นของนะสูงหลายๆชั้นนะคะรัดด้านในแล้วนะคะสามารถรัดด้านนอกเพื่อกันของตกหล่นอีกด้วยนะคะ ในส่วนของไฟนะคะเขาก็ออกแบบมาได้โดดเด่นพอสมควรเลยนะคะสำหรับไททันนะคะใหญ่และก็ไฟเลี้ยวเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ อ่ะมาชมด้านหลังกันค่ะด้านหลังก็ยังมีมาให้อีกในส่วนของหูรัดนะคะแล้วก็ในส่วนของโลโก้ต่างๆนะคะของไททันนะคะออกแบบมาเรียกได้ว่าของเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะในส่วนของโลโก้แล้วก็นี่เลยนะคะ ด้านหลังสำหรับกันชนนะคะก็จะมีมาให้เป็นกันชนใหม่เช่นกันนะคะอันนี้ย้ำว่ากันชนใหม่ที่เราใส่ให้คุณเลยนะคะ มุดกันต่อค่ะคันนี้นะคะมิตซูบิชิไททันนะคะนี่เลยนะคะในส่วนของด้านล่างนะคะ ไม่มีสนิมนะคะเรียกได้ว่านะคะใหม่ทุกจุดนะคะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์3คันนี้กันค่ะไป อ่ะจุใจไหมสำหรับ3คันที่จัดมาให้ในวันนี้ถ้ายังไม่พอรีบโทรหาน้องเอเลยที่ 061-173-7878 เรายังมีให้คุณเลือกอีกเยอะ และในส่วนของโปรโมชั่นน้องเอก็มีให้ สำหรับวันนี้นะคะน้องเอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดติดตามน้องเอไว้ด้วยนะคะแล้วมาเจอกันคลิปต่อไปเลยค่ะ อยากฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วใช่ไหม ไป